ต้องซื้อ M16
รัวเลยอะ
กรอบที่เป็นกล่อง
กี้ขี้ก้อนเบลเลอร์เลยอะ อันขี้ไว้ตั้ง2
ดียัง
วัน
ดียัง
ขี้แหละ
บะชี
เนี่ยบะ อีกหน่อยบะก็มาอยู่เนี่ยบะ
อีกหน่อยบะก็จะเป็นหมาป่า
บะจะได้เป็นหมาป่าสมใจ
แล้วบะต้องอยู่นี่ทุกวันแล้วนะ
บะก็จะเป็นหมาขี้เลื้อน กอดไม่ได้
ต้อง ไม่ต้องโกนขนก่อนถ้าบะจะมาอยู่นี่
ดีใจสนุกสนานเดินมั่วซั่วตกตลอด
โหอันนี้แห้งขอดเลยว่ะ
มีแต่ขี้โคลน
ฮะ
นะ
โยนลงไปด้วย
นี้แห้งเลย
เนี่ยขี้โคลน
ไม่มีน้ำ
ขี้โคลนนะ
ฝนไม่ตกเลย แห้งแล้ง
นี่ตรงนี้ปลูกกระท่อม ตรงนู้นปลูกกัญชา
ฮะ
เดินเหมือนรู้ทางอ่ะ เดินเหมือนมาบ่อยฮะ เดินนำ เดินนำเหมือนรู้ทางเลยอ่ะบะ บะไปไหนอ่ะ
บะพาเที่ยวป่า
บะจะไปไหนอ่ะ ลิ้นห้อยแล้วอ่ะ บะจะพาไปไหนอ่ะ
พาเที่ยวป่านะ
โอ้โหบ่อนี้แห้งยิ่งเข้าไปใหญ่พ่อมึง แห้งแห้งเลย
แม่พาไปเติมน้ำ
ท่อเนี่ยมันเป็นโพรงอ่ะ มันเป็นโพรง ท่อน้ำอ่ะ
ใครอะไรมาวางไว้เนี่ย
ไม่รู้ตะขออะไรไม่รู้อะ
เฮ้ย เออขออะไรมึงวะ
เกี่ยวอะไรเกี่ยวมะพร้าวอ่ะ <laughs>
เชี่ย
มีมะพร้าวให้เกี่ยวด้วยวะ
ใครทำมาวะ
ไม่รู้ โยนลงน้ำแม่งไปเลย
ฮะ โยนมาทำไมเอาไปใช้
เอาไปใช้ก็หิ้วกลับไปที่บ้าน
เอาไปหลักฐาน
เอาไปหลักฐาน เดี๋ยวคนมาบอกโอ้ขอบคุณครับที่แบกมาให้
จะด่ามึง
<laughs>
ด่าธรรมดาเลย
เขามาเกี่ยวมะพร้าวนี่ดูไม่เหลือลูกเลยเห็นปะ
เออก็ดีไม่ แม่งขโมยเอามะพร้าวดิ
ไปไปบะบะ
เฮ้ยทำไมเป็นโพรงอ่ะ
เออก็นี่ไงก็บอกอยู่ว่ามันเป็นโพรง
อ้าวเชี่ยท่อหลุด
ท่ออะไรหลุดหลุดหลุดหรือแตก
เฮ้ยถ้าอย่างนี้อันตรายอะเนี่ย
ท่อจากฝั่งโน้นใช่ปะมานี่
แล้วตอนแมคโครแม่งวิ่งไปวิ่งมาล่อท่อแตก
มันเป็นโพรงไง
ล่อท่อแตก
บาเร็ว บะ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 
เท้าลูก
หืม นี่อะไรนี่เราลงปอเทืองเหรอ
เธอไม่หารองเท้าที่มันไม่นี่ใส่ รองเท้าที่เก็บไว้ใส่ที่จริง ใส่เท้าข้อเท้าพลิกขึ้นมาแบบ
<laughs> ยังอุตส่าห์วิ่งมา
กลับบ้านแล้ว มันต่อยถึงเหรอวะ มีมะพร้าวอ่ะ
ไม่รู้
ถึงจะมี
ก็เขาเกี่ยวไปหมดแล้วเปล่าเห็นมันทิ้งอยู่นานแล้วตรงเนี้ย
อ๋อ
เห็นมันทิ้งอยู่นานแล้ว
เห็นตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ตั้งแต่ฉันเดินมาฉันบอกเธอว่ามันมีโพรงมีโพรงก็เห็นไม้เนี่ยมันอยู่นานแล้ว
ไม่ใช่ผมนึกว่า เห็นมาหลายวันแล้ว
โอ้เป็นอาทิตย์แล้ว
เนี่ยแหละ
เออ
เหรอ
ก่อนมานอนนี่อีก
เหรอ
เออ ไปกลับบ้าน ไปเหนื่อยแล้วไปกินข้าว ไปไป บะเดินไป ไปไปเร็วฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ ไปเร็วฮู้ฮู้ เมื่อไหร่ตุ่นจะหายเนี่ย เมื่อไหร่ตุ่นจะหายเจ็บ ตุ่นไม่กล้า
ไล่เสียไล่ตุ่นละ
ตุ่นไม่กล้าออกมาเลยอ่ะ ตุ่นเจ็บอ่ะ
โดนล่ามโซ่
มุดอยู่แต่ใต้ถุน
โดนล่ามโซ่ ตุน แม่หนูมันเสียยิงไม่ออกอ่ะ
ใส่น้ำก็ไม่เยอะสิ
ใส่น้ำเข้าไปเยอะเปล่า
มันก็ยิงไม่ได้ดิ
หมุนให้แน่นๆลูก
งั้นคุณไปเติมน้ำให้มันเยอะๆถึงจะเติมน้ำน้อยก็ยิงไม่ได้ ลงไปเหยียบดีกว่า
ได้อุปกรณ์ยังชีพมา1ชิ้น
ตอนยังชีพ
ได้อุปกรณ์ยังชีพมา